กรณีศึกษานะครับในเรื่องของการใช้วิธีการประเมินผลการตัดสินใจที่ขับเคลื่อนด้วยข้อมูลนะก็จะมี สาม กรณีศึกษาด้วยกัน กรณีแรกนะครับก็คือหน่วยงานรัฐที่ใช้ระบบ Dynamic Pricing สำหรับการบริการสาธารณะ กรณีที่สองเนี่ยก็จะเป็นในเรื่องของโรงพยาบาลของรัฐที่ใช้ เอ ไอ ในการวิเคราะห์ข้อมูลผู้ป่วย กรณีที่สามเนี่ยก็จะเป็นธนาคารที่จะใช้ Predictive Analytics นะครับในการอนุมัติสินเชื่อ ในกรณีศึกษาที่หนึ่งเนี่ยหน่วยงานรัฐเนี่ยก็คาดการณ์ว่าน่าจะใช้ระบบที่เป็นคล้ายคลึงกับของเอกชนก็คือ Dynamic Pricing สำหรับการบริการสาธารณะ คือ Dynamic Pricing เนี่ยเป็นการตั้งราคาแบบยืดหยุ่น ถ้ามีผู้ใช้บริการมาก ก็มีการเพิ่มราคาเพิ่มขึ้น นั้นปัญหาของกรณีนี้ที่เขาวิเคราะห์นะครับคือต้องการกำหนดค่าบริการที่เหมาะสม สำหรับประชาชนนะครับ แต่ว่าทำยังไงให้มันมีประสิทธิภาพในการดำเนินงานด้วยนะในการตัดสินใจเนี่ยก็คือเขาก็มีการใช้การประยุกต์ Dynamic Pricing Algorithm ขึ้นมานะครับ เพื่ออ้างอิงข้อมูลในเชิง demand อย่างเช่นชั่วโมงเร่งด่วนต่างๆ หรือในชั่วโมงเทศกาลต่างๆนะเราจะเห็นได้ว่าบางทีเนี่ยการใช้ทางสาธารณะ อย่างเช่นมอเตอร์เวย์ต่างๆ ในช่วงปีใหม่นะก็จะมีการที่เปิดให้ใช้ฟรีอย่างนี้เป็นต้นนะครับ วิธีการประเมินนะครับนะก็อาจจะใช้ เอ บี Testing นะครับเมื่อเปรียบเทียบกับกลุ่มผู้ใช้บริการในระยะเวลาต่างๆ กับกลุ่มที่ใช้ราคาเดิมเนี่ยมีความเปรียบเทียบกันมากน้อยแค่ไหนนะครับหรือว่าในเรื่องของการลงทุนนะ อาร์ โอ ไอ Analytics นะครับก็จะเป็นในเรื่องของการคำนวณผลตอบแทนในเรื่องของการลงทุนว่าผลตอบแทนมีความคุ้มค่ามากน้อยเพียงใดนะในเรื่องของการที่ฟังเสียงประชาชนนะครับถ้าประชาชนยอมรับหรือไม่นะครับเป็น Public Acceptance นะครับในเรื่องของการร้องเรียนต่างๆ ผลลัพธ์ที่คาดหวังคือการเพิ่มรายได้ สิบเปอร์เซ็นต์ และก็การลดความแออัดการบริการในช่วงเร่งด่วน แล้วก็ในเรื่องของคะแนนความพึงพอใจของประชาชนที่เพิ่มขึ้น เนื่องจากทรัพยากรเนี่ยมีการแบ่งราคาออกเป็นช่วงๆเนี่ยทรัพยากรอาจจะมีการเฉลี่ยกันไป แล้วก็มีความพอเพียง และก็รองรับได้ดีขึ้น กรณีที่สองเนี่ยโรงพยาบาลของรัฐเนี่ยใช้ เอ ไอ ในการวิเคราะห์ข้อมูลผู้ป่วย นะปัญหาของโรงพยาบาลก็คือต้องการให้ ลดเวลาระยะการวินิจฉัย แล้วก็เพิ่มความแม่นยำในการให้บริการในการรักษามากขึ้น นั้นในการตัดสินใจเขาจะใช้การตัดสินใจโดยการนำระบบ เอ ไอ เข้ามาช่วยในการวิเคราะห์ข้อมูลนะครับแล้วก็เป็นการให้คำแนะนำกับแพทย์ด้วยนะก็มีการใช้ในรูปแบบที่หลากหลายนะครับ แล้วก็ในเรื่องของวิธีการประเมินนะครับเขาใช้โมเดล accuracy นะครับ metric เพื่อดูค่า precision หรือค่าการทำนายนะครับแล้วก็ดูการ recall นะครับ แล้วก็ เอฟ วัน score ของระบบ เอ ไอ อันที่สองนะครับเขาใช้ process circle time นะครับเพื่อตรวจสอบระยะเวลานะครับตั้งแต่ผู้ป่วยเนี่ยเข้ามาที่โรงพยาบาลจนกระทั่งถึงการวินิจฉัยเสร็จสิ้นนะครับ ต่อมาก็จะเป็นในเรื่องของการสำรวจความพึงพอใจของผู้ใช้บริการ ผลลัพธ์ที่ได้นะครับเขาสามารถลดเวลาในการวินิจฉัยจาก สอง ชั่วโมงเหลือเพียง สามสิบ นาทีนะความแม่นยำในการวินิจฉัยเพิ่มขึ้นจาก แปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เป็น เก้าสิบสองเปอร์เซ็นต์ คะแนนความพึงพอใจของผู้ป่วยนะและบุคลากรทางการแพทย์เนี่ยสูงขึ้นได้อย่างชัดเจน กรณีศึกษาที่สามเนี่ยก็จะเป็นลักษณะของธนาคารรัฐนะครับ ใช้ Predictive Analytics ในการอนุมัติสินเชื่อนะครับ ซึ่ง Predictive Analytics เนี่ยคือการวิเคราะห์เชิงการคาดการณ์ ในเรื่องของปัญหาที่พบนะครับ เขาพบว่าอัตราการผิดนัดชำระหนี้เพิ่มขึ้นนะต้องการการประเมินความเสี่ยงในการแม่นยำที่เพิ่มขึ้น ต่อมาคือการตัดสินใจของเขาเนี่ยเขาใช้โมเดลจาก Machine Learning ในการวิเคราะห์ข้อมูลรายได้ ประวัติทางการเงินก่อนอนุมัติสินเชื่อทุกครั้งนะครับ วิธีการประเมินของเขาเนี่ยเขาใช้เปรียบเทียบการผิดชำระนัดก่อนและหลังการใช้โมเดลนะต่อมาก็คือเวลาเฉลี่ยในการอนุมัติสินเชื่อเนี่ยถ้ามันเร็วขึ้นหรือว่าน้อยลงอย่างเงี้ยนะครับ เพื่อดูตรงนี้ แล้วก็ในเรื่องของกำไรดอกเบี้ยสินเชื่อต่างๆที่เพิ่มขึ้นจากความเสี่ยงที่ลดลงเนี่ยดูว่ามันสอดคล้องหรือไม่นะครับ มันลดลงหรือไม่ ผลลัพธ์นะครับ อัตราการผิดชำระหนี้ลดลงถึง สิบสองเปอร์เซ็นต์ นะกระบวนการอนุมัติสินเชื่อเร็วขึ้นจาก ห้า วันเหลือเพียง สอง วัน รายได้จากดอกเบี้ยที่เพิ่มขึ้นนะครับ เพิ่มขึ้นถึง แปดเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับ สรุปนะครับ การประเมินผลการตัดสินใจเนี่ยก็เพื่อชี้ว่านโยบายของโครงการที่อิงข้อมูลนั้นนะบรรลุเป้าหมายมากน้อยเพียงใดนะแล้วก็ดูว่าช่วยปรับปรุงกระบวนการในการตัดสินใจครั้งต่อไปได้แม่นยำและก็คุ้มค่ากว่าเดิมหรือไม่นะแล้วก็ตัวชี้วัดแล้วก็วิธีการประเมินนะครับ จริงๆก็อาจจะดูเรื่องของ เค พี ไอ นะครับ ดูว่ามันสอดคล้องกับเป้าหมายของหน่วยงานไหมนะว่าตั้งค่า เค พี ไอ ยังไง อย่างเช่น ประสิทธิภาพในการบริหารจัดการงบประมาณนะครับ ความพึงพอใจต่างๆนะในเรื่องของการใช้เทคนิคหลายรูปแบบนะครับ ไม่ว่าจะเป็น เอ บี testing benchmarking dashboard monitoring อะไรพวกนี้นะครับ สิ่งที่สำคัญเลยนะครับ คือการเปิดรับ feedback จากผู้มีส่วนได้ส่วนเสียนะเพื่ออะไรครับ เพื่อนำมาปรับปรุงแล้วก็แก้ปัญหาได้อย่างทันท่วงที การสร้างวัฒนธรรมในการตัดสินใจด้วยข้อมูลภายในหน่วยงานนั้นนะครับ เพื่อเพิ่มประสิทธิภาพแล้วก็เพื่อเสริมความโปร่งใสให้มากขึ้นครับ